I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมาป้ายยาโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นมีการรีวิวเยอะพอสมควรนะครับยูทูบเบอร์สาย มือถือเนี่ยเขารีวิวไว้เยอะเหมือนกันนะ Oppo A17 หรือว่า A17 นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวที่คุ้มเงินคุ้มราคานะครับ ในราคาที่ไม่แพงราคาเขาเปิดมาประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวเหลาสเปคให้ฟังก่อนเลยนะครับ ป้ายยาก่อนเลย เพื่อนๆหารีวิวของยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้นะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์นะครับ Oppo A17 เจอแน่ๆครับ รีวิวเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไทยเนี่ยรีวิวเต็มเลยมาดูสเปคกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเขาบอกว่าดีไซน์นะครับ ดีไซน์ตรงนี้สวยเลยนะครับ สีฟ้าด้วย แล้วก็เคลมว่าแบตใหญ่นะครับ 5,000 มิลลิแอมนะครับ ใช้ได้ทั้งวัน แน่ๆนะครับ เพราะว่า iPhone มันแค่ 3,000 กว่านะครับ ก็คือเนี้ยอึดแน่นอนนะครับ 5,000 มิลลิแอมนี่โคตรอึดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า นี่หน่วยความจำนะครับ 64 กิกนะครับ เพิ่มนะครับได้ถึง 1 เทนะครับ แล้วก็แรมครับ 4 กิก เพิ่มได้อีก 4 กิกนะครับ ก็คือ ผมเห็นแล้วเขาจะเป็นเมนูนะครับ กดเข้าไปแล้วก็สามารถกดปุ่มเพิ่มแรมได้นะครับ ก็งงว่าทำไมเขาไม่เพิ่มมาเลยนะครับ คือมันเหมือนแบบกดเข้าไปแล้วก็จะเพิ่มแรมเพิ่มได้อีกอะจากเดิม 4 นะครับ เพิ่มได้อีกนะครับ มีให้เลือก 1 4 อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ แต่มันเลือกได้นะครับ แล้วก็กล้องครับ เคลมว่า 50 ล้าน โคตรโหดนะครับ ละเอียดโคตรโหดนะครับ แล้วก็ อันนี้ไปแล้ว 5,000 นะครับ เนี่ยขยายแรมนะครับ เขาภูมิใจเสนอกับโหมดขยายแรมของเขามากนะครับ ดีไซน์น้ำหนักไม่หนักมากครับ 189 กรัมนะครับ มี 2 สี ฟ้ากับตัวเนี้ย Midnight Black เนี่ยนะครับ กล้อง 50 ล้านมาดูภาพกันหน่อยนะครับ โอ้โห สวยขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ดีไซน์เขานะครับ ผิวแบบเคลือบแบบเนี้ย ผมว่าดีไซน์สวยว่ะ มาดู Portrait นะครับ อันนี้กล้องหลักนะครับ มันจะเบลอตรงขอบให้ปะ สุดยอดนะฮะ แล้วก็ AI Portrait นะครับ นี่ AI เขา สุดยอดนะครับ กล้องหน้า ก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็โหมด ถนอมสายตานะครับ ลำโพงเสียงดังขึ้นนะครับ เซลฟี่นี่มีโหมด HDR ด้วยนะครับ ก็คือถ้าแสงมันน้อยเนี่ย HDR จะช่วยได้นะครับ นี่เปิดได้เลยนะครับ แบบนี้ โอ้โห กันละอองน้ำนะครับ IPX4 เนี่ย แค่ละอองนะ จุ่มไม่ได้นะ แล้วก็รีวิวคนอื่นนะครับ ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบ ส่วนใหญ่จะบอกว่าดีนะครับ นี่ของแถมเขานะครับ ของแถม ส่วนใหญ่ก็ชอบกันหมดเลยนะ เนี่ยอันนี้ของแถมนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูรีวิวได้เลยนะครับอ่ะ ใครจะซื้อก็สามารถซื้อได้แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อนะครับของ Official Oppo เลยนะครับเขาก็จะมีในแบรนด์ของ Shopee Lazada มีนะครับ เป็นของแท้ชัวร์ๆนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเก็บคูปองก่อนนะครับ ของตัว Oppo Official นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างเนาะเนี่ย เข้าไปเก็บคูปองก่อนนะครับเนี่ยมันสามารถลดได้สูงสุด 500 เลยนะครับ ส่วนลด 10% เมื่อซื้อขั้นต่ำ199ไงของเรา ถึงกดพอดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลย กดเข้าไปซื้อได้เลยเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกของแถมคือนี้ นะจ๊ะโอเคและแล้วเขาก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ มีสามารถ ผ่อนได้ด้วยนะ ตอนนี้ราคาตอนนี้45499นะครับลดไปอีก500ก็ 4,900 กว่าๆนะครับ แล้วถ้ามีคูปองส่วนลดให้เก็บอีกก็ลงไปอีกนะ ส่งฟรีด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับดูผ่อนได้ด้วย นี่ ผ่อนได้มีบัตรหลายใบนะครับ อันที่ผมมี Affiliate ก็มี UOB กรุงศรี Citibank แล้วก็ KTC ครับ สมัครผ่านของผมก็ได้ค่าขนมด้วย ถ้าเป็น 3 เดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,800 เท่านั้นนะครับ 1,800 นิดๆ ถ้า 6 เดือนอยู่ที่เดือนละ 900 กว่าบาทนะครับ 10 เดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 500 ผ่อนลืมครับผ่อนลืม โอเค ถ้าอยากได้แล้วก็อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ Shopee Lazada และแปะลิงก์ให้ แล้วก็ใครยังไม่มีบัตรเครดิตอยากสมัครนะครับ ยินดีครับสมัครผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่คลิปของผมคลิปไหนก็ได้คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวผมแปะให้ด้านล่างนะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็ไปที่คำอธิบายนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้ แต่ว่าคำอธิบายเนี่ยถ้าเป็น YouTube Short จะอยู่ตรงนี้นะครับ 3 จุดแล้วก็คำอธิบายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ แสดงเพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปกดลิงก์นะครับ กดลิงก์ไหนก็ได้เข้าไปซื้อของผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ มีพวก Shopee Lazada อยู่แล้วครับให้เก็บคูปองเนาะแล้วก็ มีพวกสินเชื่ออสังหา สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อรถนะครับ มีอุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาคลิกดูได้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูหมด บัตรเครดิตที่มีใน Shopee เมื่อกี้เนาะเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ Citi นะครับบัตร Citi ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือก กดบัตรตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาใบไหนก็ได้อย่าง Lazada อย่างเงี้ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบอกว่าตอนนี้เขามีโปรอะไรให้เราเพิ่มมั่งนะครับ อันนี้คือได้ 1,000 นะครับ ส่วนลดเพิ่มนะครับ แล้วนี่อีก 200 Starbucks แล้วก็ได้อีก 2,000 นะครับ เต็มๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ อ่านเสร็จแล้วก็ ลงข้อมูลเลยครับ แล้วก็ส่งเรื่องไปทีนี้ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วก็ปรึกษาเขาเลยครับว่าเฮ้ย ผมจะเอาไปซื้อของใน Shopee Lazada เนี่ยมันร่วมโปรจริงๆไหม 0% เนี่ย confirm หน่อยผมจะได้สมัครแค่นั้นนะครับ แล้วก็เฮ้ยอยากได้แนวอื่นเนี่ยแนะนำบัตรไปไหนเขาก็จะแนะนำให้นะครับ เนี่ยล่าสุดมีแถมกระเป๋าด้วยนะนี่ตัว Lady Credit นะครับ ตัว Macro ก็แถมนะครับโอเค1ใบต่อไป ktc ครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับ ข้อมูลมีอยู่หน่อยนึงครับตรงนี้ อ่านเอาเองนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลส่งเรื่องไปนะครับ ยินยอมแล้วก็ส่งเรื่องไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ถามเขาว่าผมจะไปสมัครไปรูดซื้อโทรศัพท์นะครับ มีใบไหนแนะนำบ้างนะครับเน้นแบบคะแนนอะไรแบบนี้ก็ว่าไปหรือว่าจะเน้นอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อแล้วก็คุยกับเรานะครับเพราะว่าบัตรเขาเยอะ เลือกตอนคุยกับเจ้าหน้าที่เลือกบัตรได้เลยตรงขั้นตอนนี้นะครับโอเคผ่าน ต่อไปมาที่กรุงศรีครับกรุงศรีแถมกระเป๋านะใบนี้นะครับ ใบนี้นะแถมกระเป๋าด้วย 5,900 นะครับ กรอกรายละเอียดหรือว่าอ่านเอาเองก็ได้นะครับแล้วก็ พิมพ์เลขตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วก็กดสมัครไปนะครับเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ เฮ้ยผมจะสมัครบัตรไปรูดซื้อโทรศัพท์ 0% จริงเปล่าถ้าจริงผมสมัครนี่ มีโปรอะไรให้ผมบ้าง ต่อรองเข้าไปครับเขาอยากขายของนะครับต่อไปอีกแบรนด์หนึ่งเนาะ uob ครับ uob ก็ เชียร์โยโร่ครับชอบโยโร่นะครับเนี่ยกรอกรายละเอียดหรือว่าอ่านเอาเองนะครับรายละเอียดอยู่ตรงนี้ แต่ละบัตรเนี่ยมีกี่ใบกี่ใบก็จะมีรายละเอียดของใครของมันนะครับ พออ่านเสร็จนะครับยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ตกลงส่งเรื่องไปครับ แค่นั้นเองนะครับเนี่ยเลือกบัตรตรงนี้เนาะนี่เลือกบัตรตรงนี้ โอเคส่งเรื่องไปแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ตอนเขาโทรกลับมานะครับว่า บัตรเอาไปรูดซื้อโทรศัพท์10 เดือนได้ไหมใบไหนดีแนะนำหน่อยพี่จ๋าโอเค ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบายทุกคนครับ